ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ คือผมอีกแล้วนะครับ อ่าปิม Gamer Channel ก็วันนี้ มาทำ ตามไลฟ์นะครับ ก็คือ เนี่ย มาสอนหาอาวุธนะครับ แล้วก็ผลิตป้อมปืน อ่านั่นแหละ ก็พอเข้าบังเกอร์ A มาใส่รหัสไลฟ์แล้วก็มาชั้นสี่นะ เห็นไหม ชั้นสี่ โอเค มันจะมีประตู เนี่ย ประตูเดี๋ยวไปเปิดได้นะ ประตูเนี่ยมันต้องเปิดใช้งาน ถึงมีในนั่น โอ้ย โอ้เรียบร้อยแตก เราเล่นไปเราจะพลาด บ้างแล้ว ไปต่อ อันนี้มันเป็น อ่าประตูพังแล้ว มันต้องใช้หมานะหรือสุนัขนั่นเอง เอ้ยเดี๋ยวนะ เอาละครับผมก็ <coughs> ตังเกียบ เลือดผม ลดโคตรเร็วนะครับ แล้วผมโดน damage ปืนไอ้นี่อะไรนะปืนยิงระเบิดอะ ผมก็ขอไปกู้คืนก่อนนะครับโอเคตัดคลิปไปเลยนะ โอเคครับตังกี้ผมก็ลืมเตรียมยามาแล้วครับ ก็เป็นอะไรผิดพลาดนิดนึง นี่ไงป้อมปืน โอ้ my god ไปต่อคลิปนี้ก็ ยาวหน่อยนะครับ ป้อมปืนที่หนึ่ง เรียบร้อยจะแตก อ่าป้อมปืนนี่ก็จะแย่นิดหน่อยนะครับก็ไม่มีอะไรให้เก็บ มาทุกครั้ง อาจจะไม่มีหรือมีเล็กน้อยนะครับ รอมันออกมาก่อนมันเติมเลือดได้ ถ้ามันอยู่ในน้ำแข็งนะ กดปืนใหญ่ไปด้วยแล้วก็กด ปั๊มเลือดรัวๆนะครับไม่งั้นตายห่านะ บอกเลย ตรงนี้ก็เย็น โซนเย็น นะครับ แล้วก็ยิง ถ้าเรายิงแบบมันไม่ตีเราคือมันจะไม่ตีนะครับ ก็คือมันไม่ตีเลยแหละ เรียบร้อย อ่ะ อันนี้มี เนี่ยป้อมปืนเลเวลสอง ไอ้พวกเนี้ยเลเวลสูงสูงโหดๆน่ะ ถึกๆนิดนึงอ่ะ มันจะมีละ อันนี้ก็ ป้อมปืนเลเวลสุดท้ายนะครับ ก็ ถึกอยู่ ถือว่าถึกมาก นี่มันจะได้เป็น กระบอก แกตลิงนะครับ มาหนึ่ง ที่ผมเจอนะครับเซนเซอร์ความร้อนก็ นี่แหละ น่าจะในนี้เนี่ย แต่ผมยังหาไม่เจอ ห้ามโดนไอ้นี่นะครับ โดนปุ๊บ น้ำพุ่ง อ๋อ โอเค อ๋อนี่นะครับ มันจะมีไอ้นี่ เอาไว้แลกกับเจ้าหน้าที่ นี่ก็เคยมาแล้ว อันนี้ครับมันก็จะมีไอ้นี่ให้เก็บ อัดคลิปอยู่ ไปไกล ก็นี่ครับที่ผมเจอ เซนเซอร์ความร้อน ระวังหน่อย ไม่งั้นโดนยิง นะ มันก็ไม่ได้มีป้อมปืนอะไรนะครับ ก็ใคร ตามไม่ทันว่าไปตรงไหนบ้างก็ กอกลับได้นะฮะ มันมีแต่กระบอกอะไร ตอนนั้นผมยังเจออยู่เลย ลองคนนี้ อันนี้ นี่เป็นหีบแบบ หีบแลนะครับ ไม่เจอ มันก็ต้องไปเรื่อยๆ ยิ่งตัวใหญ่แบบนี้เขายังมีของดีนะครับ โอเค อันนี้ไง เจอละ โอเคก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนก็ขอตัดคลิปก่อน ก็นี่นะครับ ก็ คลิปนี้เปิดไปยังโอเคเปิดไปแล้ว ก็เข้าสู่โซนเหี้ยมากเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยมา อ่ะ ป้อมปืนนี้ ดูซิจะมีหรือไม่ ตัวต่อตัวเลยมา ป้อมปืนเลเวลสามด้วย แล้วมีกระเป๋าอาร์มี่ด้วย ผมว่าน่าจะมีนะ ของดี เอ้ย เดี๋ยวนึงมันมีเหมือนกระดูกเอเลี่ยน ใครเคยดูหนังเอเลี่ยนนะ ก็ เออ ก็คุ้นๆ มีไหม ไม่มีอ่ะ แค่กระเป๋าอาร์มี่ครับ ถ้ามีก็เฮเลยนะครับ เซนเซอร์ความร้อน ไม่มีนะครับ ไม่มี มีแต่กระบอกนะ ตอนนั้นผมยังเจออยู่เลยทำไมวะ งง งงกับตัวเอง เพื่อ กล่องนี้ยังไม่ได้ค้น อ่ะ มีไหม ไม่น่ามี โอ้ โอ้โห เรียบร้อยจ้ะ โอ้โห เสียดายมันยิงไม่ได้เลยไอ้พวกนั้น นะ เออ โอ้ย หนาวตาย <laughs> ปั๊มยาไปเยอะ ไปวิ่งไปวิ่งไป เอ๊ะ มันชอบอยู่หน้าหนาวไงวะ ไอ้เหี้ย โอ้ยเยอะจัด มีไหมอันนี้ผมไม่เคยเข้ามานะจริงๆ ก็ลองไปดูกันได้ นะครับเผื่อจะเจออะไรดี ไอ้เชี่ยนี่มันฆ่ายากมากเลย อ่ะ ไปต่อ ผมก็ลองมาให้รหัส มีของดีไหม เซนเซอร์ความร้อนก่อน ผม หาเจออยู่ในป้อมปืนนะบางที ผมโคตรดีใจเลยตอนนั้นหาเจอ แม่งแบบ ผลิตป้อมปืนได้ละ ก็ไม่มี ตัวหีบเนี่ยต้องมีแน่นอน แต่ต้องมีทักษะนักย่องเบาเลเวลสามนะ ก็ลงไปชั้นสามบ้างนะครับ กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบนาทีใช่ไหมผมบอกว่ายาว ไปยาวคลิปนี้ ก็นั่นนะครับส่วนประกอบแก๊สลิงก็จะอยู่ใน อ่าหีบต่างๆนะครับก็ลองไปหากัน จะมีแท่งเหล็กบ้าง อ่าแผ่นเหล็กอะไรเนี่ยครับ แล้วกระบอก ปืนแก๊สลิงคนเล่นโปรก็น่าจะแบ่งได้นะครับ ถึงแบ่งเอาไว้ใช้ เพราะฉะนั้นแปลว่าต้องไปเลยใช่ไหมเนี่ย ตรงนั้นก็จะมีป้อมปืนอีกนะครับ เป็นป้อมปืนป้อมเดียว มันโคตรเร็ว อืม เรียบร้อยครับ ขอไปเดี๋ยวต้องไปกู้คืนอีก เบื่อจริงไหม โอเคก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ข้างนอกเขาคุยอะไรกันไม่รู้ คลิปนี้โห ขอไม่มี intro นะครับ ไม่มี intro หลังนะครับ เพราะว่า มันจะใช้พื้นที่เยอะนะครับ แล้วผมจะอัพนานมาก อาจจะ หนึ่งกิกะไบต์ ไม่ก็ หนึ่งจุดห้า น่าจะนานอยู่ เพราะเขาไม่มี intro นะครับ ไม่สงสัยนะ บอกไปแล้ว โอเค คืออัดเสร็จอัพเลยนะครับ อาจจะอัพนานนิดนึง เพราะว่าคลิปมันก็มาเป็นสิบนาทีแล้วอะ แค่ผมอัพคลิปแค่ห้าหกนาทีก็ไปเป็น กิกสองกิกแล้ว ลง แล้วก็ไปกู้กัน ไปเอาของคืน เบื่อจริงเลย คลิปมันก็นานขึ้น แล้วก็ชอบตายนะ ผมก็เบื่อจริง เกมมันเป็นอะไรไม่รู้อะ ผมก็ไม่รู้ เอาละครับ ใครอยากได้ ชิ้นส่วนชอปเปอร์นะครับ ก็มาหาในนี้ครับ มันจะมี อันนี้เป็นโค้ดเขียวนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ของกูหายได้หมดเลย หนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นโค้ดเหลือง ก็คืออันนี้ นี่ของเต็ม แต่ผมเก็บไปแล้ว นี่ครับ หีบอาร์มี่ จะมีของดีๆเต็มเลย เป็นโค้ดสีแดง นะครับ ขอไปกู้คืนก่อน ไปเร็วเลยนะ โอ้ยนานจริง อืม โอเค ไม่มีตัวไหนเฝ้า เก็บสิครับ รออะไร นะครับ หีบอาร์มี่ก็จะเป็น โคด แดงเอ้ย สัตว์นะโคดแดงนี่ครับ หีบ ธรรมดาหรือหีบกากก็จะเป็นโคดสีเขียวนะครับ ดูไม่มีอะไรดีเลย ก็ เออ เสียงซอมบี้มันมาแล้วก็ขอ เตรียมอาวุธเตรียมเกราะให้พร้อมแล้วกัน ยามาใส่ ไม่น่าตายเลย โอ้ ไป คลิปวิดีโอจะ อาจจะเสียงไม่ดีมากนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าที่เขาไม่มีแบบนี้บนหน้าจอแล้ว เออ เสียงเกมมันดีๆนะ มันเป็นเพราะอะไร ผมก็ไม่รู้นะ ก็ยังหาไม่เจอ ก็อยากอัดแบบนั้น เบื่อตัวเหี้ยนี่จริงๆ อ้วระเบิด น้องก็จะมี โอ้ยพยาธิ โอ้ยสัตว์แรงเลยแรง โอ้ โอ้ ใครไปเจอเนี่ย ขนาดเจอในเกมยังอีเลย ใครไปเจอจริงๆขนาดไหน ไปเดียว ไหนนะ ป้อมปืน ปืนใหญ่ล่อมากเลย ไป โอ้ ทางมีไหม ไม่มีนะครับ มีแต่กระบอกปืน ผมเบื่อจริงเลยไอ้มีแต่กระบอกปืนน่ะ ก็น่าจะหากันได้นะ ลอง เพราะว่าผมเล่นบังเกอร์ บังเกอร์เอเนี่ยสองครั้ง แล้วไปเจอนะ คือง่ายคนเริ่มเล่นอ่ะ ต้องเล่นสองครั้งนะ เข้าบังเกอร์เอสองครั้ง แล้วเจอแน่นอน ผมบอกเลยผมก็เล่นสองครั้ง ก็คือรอไปสองวันนั่นแหละ รอมันปิดแล้วก็ไปเข้าบังเกอร์ใหม่ นานหน่อยนะคลิปนี้ <coughs> เดี๋ยวดูมาจบก็ไม่เป็นไง <laughs> นาน คลิปสอนหานาน นานแต่ก็ไม่ได้เซ็นเซอร์ความร้อน ก็เสียดายตรงนี้นะครับ
แล้วก็ตัวกลมแม่ยังชอบหนังเนี่ย
โอ้ว้าว
เลย แมวใครเนี่ย
<coughs> ไอ้อ้วน นะครับ โค้ดก็จะหาจากไอ้อ้วนได้ครับ โค้ดแดง เอาไม่มี อ่ะเดี๋ยวตอนนั้นมันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมนั่ง ไม่มีว่ะ อะไร มีแต่ของแรกนะครับ ก็ อัปเดตใหม่ปะเนี่ย ตามจริง ผมเคยมานะ แต่ผมตายบ่อยมากที่นี่ผมจำได้ ก็ตรงนี้ก็อันตรายมากๆเลย อะไรอะ ตกใจ โอเคก็ชั้นสามก็น่าสนใจอยู่ ก็ลองไปหาดูได้ ตรงเนี้ยผมว่าบอสแน่เลย ใช่ปะ ไงบิ๊กวัน สักทีไหม สักหน่อย สักหน่อย ไม่เสียหาย อยาก อยากเจอ โอ้ย อ๋อ เจ้าบอด What the ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ เดินนานนะ